เพราะวิบากกรรม กฎแห่งกรรมนี้เราต้องศึกษา เมื่อศึกษาแล้วก็ไม่ควรจะอับเฉาเหงาหงอยท้อแท้ หรือปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม โดยที่ไม่สู้ชีวิตหรือหนีปัญหา เราศึกษาเพื่อให้รู้และเข้าใจว่า พฤติกรรมของเราล้วนมีผลเป็นวิบากกรรม ไม่ว่าจะคิดพูดหรือทำล้วนมีผลทั้งสิ้น เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว เราจะได้ไม่ทุกข์ใจมากจนเกินไป ยามใดที่ประสบทุกข์เราจะได้ตระหนักว่านี่เป็นเพราะวิบากกรรมของเราเอง ตั้งหลักกันใหม่ เมื่อทราบเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว เราก็ควรจะใช้หลักวิชาในการสู้ปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น โดยเริ่มตั้งหลักเสียก่อน แล้วก็คิดหาทางออกอย่างถูกต้อง ไม่ต้องดื่มเหล้า เล่นการพนัน เที่ยวเตร่ หรือผูกคอตาย ยามใดที่ประสบทุกข์ เราต้องนึกถึงธรรมะ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่ง อดทน สร้างความดี หนีกรรม ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กฎแห่งกรรมทำให้เราเกรงกลัวต่อผลของบาป เพราะเรารู้แล้วว่า ถ้ามีพฤติกรรมไม่ดี ก็จะมีอบายเป็นที่ไป มีความทุกข์ทรมานมากกว่าในโลกมนุษย์หลายเท่า เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราจะได้อดทนบำเพ็ญตบะต่อสู้เพื่อเอาชนะอุปสรรค มีปัญหาก็แก้ไป มีงานก็ทำไป บุญก็ต้องสร้าง แล้วก็เจริญสมาธิภาวนาไปด้วย ต้องทำไปพร้อมๆกันอย่างนี้ ทุกข์เพราะความอยาก อริยสัจสี่ประการหมายถึงชีวิตเป็นทุกข์เพราะความทะยานอยาก ความอยากที่เจือไปด้วยความเพลิน คือความไม่รู้เพลินๆไป อยากได้ อยากมี อยากเป็น เมื่อเรารู้เหตุแห่งทุกข์แล้ว จึงเป็นสมุทัย คือหยุดความอยากได้ นั่นเรียกว่านิโรธ เกิดขึ้นที่ใจก็ต้องหยุดที่ใจ พอหยุดความอยากได้แล้วก็จะเข้าถึงมรรค จะเห็นมรรคเป็นหนทางที่จะนำไปสู่อายตนะนิพพาน ในยามที่ประสบทุกข์เราต้องนึกถึงบุญ นึกถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้คลายทุกข์ออกจากทุกข์ เมื่อขจัดทุกข์ได้แล้ว ก็ให้ปฏิบัติธรรมกันต่อไป เพราะยามใดที่เราเข้าถึงความสุขภายใน ความกลุ้มก็จะหายไป ลืมไปเลย มีแต่ความปิติเบิกบาน ความทุกข์จะล่มสลายหายไป เหมือนคบเพลิงที่ดับลงเมื่อชุ่มสายฝน จิตใจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ใสขึ้น